ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนธีม เปลี่ยนไอคอนกันดูบ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่าสำหรับใน config อันนี้ผมติดตั้ง KDE Plasma เอาไว้ เพราะว่ากับ LX Appearance มันไม่ work มันไม่ทำงาน ก็เลยลองติดตั้ง Plasma Desktop ดูสำหรับการเปลี่ยนไอคอนนะครับ เราทำอย่างนี้กดปุ่ม mod key D แล้วก็พิมพ์ว่า KDE มันจะมี KDE System Setting อันนี้นะครับ เคาะ Enter เปิดขึ้นมา แล้วก็มาที่ Appearance ตรงนี้ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ผมอยากจะให้ท่านเห็นก่อนว่าของเก่าเป็นไง กดปุ่ม mod key แล้วก็เลข 2 ก็จะได้ Workspace อันใหม่ คราวนี้ก็กดปุ่ม mod key ตัว D แล้วก็พิมพ์ว่า File เพื่อเปิดไฟล์ browser ขึ้นมา อันนี้หน้าจอเดิมๆ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่มากับ Ubuntu จะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพวกนี้กันให้เป็นสีอื่น กลับไปที่หน้าหนึ่งของเรากันใหม่นะครับ กดปุ่ม mod key แล้วก็เลข1พร้อมกัน มากดที่ appearance อันนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ color เมื่อเปิดที่ color ขึ้นมาแล้วผมอยากได้สีดำแล้วก็ข้างบนเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ คราวนี้ผมมากดที่ apply ตรงมุมล่างขวา จากนั้นมาที่ไอคอน ลองเปลี่ยนไอคอนด้วย ผมอยากจะได้ Revenge อันนี้นะครับ Revenge Ship คลิกไป แล้วก็มาคลิกที่ Apply มันจะไม่ขึ้นให้ทันทีทันใดนะครับ จากนั้นที่ cursor ผมอยากได้เป็นสี เอาสีอะไรดีเอ่ย ตอนนี้เป็นสีดำอยู่ เอาสีขาวแล้วกัน จากนั้นก็มาคลิกที่ apply ที่ cursor จะเห็นว่า cursor เป็นสีขาวเลยนะครับ แต่ว่าธีมเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนให้จนกว่าเราจะ log out ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก จากนั้นให้เรา log out ออกไปครับ กดปุ่ม mod key shift แล้วก็ตัว e จากนั้นก็มาคลิกที่ yes กด login เข้าไปใหม่ ใส่รหัสผ่านก็ enter ไป อ่ะ คราวนี้ลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูครับ mod key d แล้วก็พิมพ์ว่า file ถ้ามันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ เราปิดอันนี้ไปก่อน จากนั้นเราก็ log out ออกไป แล้วก็มากดที่มุมขวาล่างตรงนี้เลือกเป็น Plasma 11 อันนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านก็ enter เข้าไป มันก็จะบูตเข้าในหน้า Plasma KDE ของเรา เปิดขึ้นมาดู คราวนี้เข้ามาในหน้า Plasma ของเรานะครับ คลิกขึ้นมาดูที่ File Manager อันนี้ ก็จะเห็นว่าในนี้มันเปลี่ยนให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Revenge Chip แล้วก็ข้างบนนี้เป็นสีน้ำเงิน ลอง log out ไปอีกทีหนึ่ง บางครั้งอาจจะต้องทำหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันยังไม่เสถียร คลิก log out ไป จากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปใน i3 ใหม่ ทีนี้ก็ลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดู จะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือ Ubuntu เวอร์ชัน21.04 เนี่ยมันยังใหม่อยู่ แล้วทีนี้ก็มันอาจจะต้องรอให้พวก Developer มาแก้ไข patch ต่างๆ ก่อนที่จะใช้ได้อย่างเสถียรเหมือนกับเวอร์ชันอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจรอเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราใช้ของที่มันใหม่เกินไป ก็อาจจะมีปัญหาได้ประมาณนี้ อ่ะ เราลองไปเปลี่ยนธีมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์ว่า KDE System Setting แล้วก็ไปกดที่ Appearance แล้วก็ลองเลือกไอคอนแบบอื่นดู หรือว่าเลือก Color แบบอื่นดู ผมมาคลิกเลือกที่ไอคอน แล้วก็จากนั้นผมจะเลือกที่ Manjaro อันนี้นะครับ ตัวเก่าของเราเป็นอันนี้นะ Revenge Chip อันนี้ผมเลือกที่ Manjaro แล้วก็คลิกที่ Apply จากนั้นมาที่ Color ผมไม่ชอบสีน้ำเงินละ เราลองไปดูที่สีดำ สีดำกับดำ แล้วก็มาคลิกที่ Apply จากนั้นเราล็อกออกไปโดยการกดปุ่ม Mod Key Shift E แล้วก็เราล็อกอินเข้าไปใหม่ จากนั้นก็ลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดู จะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นสีแบบนี้ ผมชอบเป็นลายๆแบบนี้ มันดูง่ายดี มันดูมินิมอลดี ถ้าหากว่าท่านอยากจะเปลี่ยนกลับก็ไม่ยากครับ ไปใหม่ไปที่ KDE System Setting แต่ถ้าเปิดอย่างนี้เนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาให้สองหน้าอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ปิดหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ย ท่านก็เลื่อนไปที่อีกหน้าหนึ่ง หรือว่าท่านกด Mod Key ตัว F มันก็จะขึ้นมาแบบ Full Screen แล้วก็กดที่ Appearance ไป ไปที่ไอคอน ไอคอนอันเดิมที่มากับ Ubuntu เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็น Yaru อันนี้คลิกเลือกที่ Yaru ไป แล้วก็คลิก Apply จากนั้นก็กลับมาที่ Color แล้วก็ไปที่ Windows อันนี้นะครับ อันที่ไม่มีสีเนี่ย คลิกไป แล้วก็คลิกที่ apply จากนั้นก็ log out ไปโดยการกดปุ่ม mod key shift E แต่ตอนนี้ mod key shift E เราจะไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราใช้งานในโหมด full screen อยู่ เราต้องกดปุ่ม mod key แล้วก็ตัว F เพื่อจะปิด full screen จากนั้นเราก็กดที่ yes exit เพื่อ log out ออกไป log in เข้าไปใหม่ เปิดไฟล์ขึ้นมาดู ก็จะเห็นได้ว่ามันกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นการเปลี่ยนธีม Color แล้วก็ไอคอน ลองไปเล่นดูนะครับ